สนับสนุนความรู้โดย บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ทีม เอ แปดทับหนึ่ง สนใจเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์
ก็ตอนนี้เหลือสิบก็ยังสูงที่สุดในโลกประเทศหนึ่งนะ ไม่แน่ใจนะต้องไปเช็คดู แล้วก็ผมเองเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยรู้สึกเลยว่า ปีเนี้ย ตลาดเวียดนามมีโอกาสได้ได้เห็นอะไรดีๆนะเพราะว่าปีที่แล้วเขายังประสบกับเรื่องภาวะเศรษฐกิจ
โอ้
โตช้านะเพราะว่า ยังมีอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เรื่องของ ระดับอินเตอร์ด้วยที่เขาดูว่ามันจะเหงาอะไรต่างๆการส่งออกซึ่งเป็นตัวสำคัญเขาอาจจะชะลอแต่ตอนนี้นาทีนี้การส่งออกก็เติบโตละนะแล้วก็คงจะโตต่อไป ดูแล้วไม่มีอะไรหรอกไอ้นี่เป็นผมดูว่าเป็นคอลเลกชันธรรมดาแล้วก็อ้างเหตุอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงหรอกแล้วก็
อืม
ผมดูดูหลายๆบริษัทก็จะมีข่าวดีมากขึ้นนะปีนี้นะปีที่แล้วอาจจะประสบกับปัญหาบ้างอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นอย่างวันนี้ที่บอกว่าลงมาตั้งเปอร์เซ็นต์กว่าเนี่ย ก็ปรากฏว่า วี อาร์ อี ซึ่งผมก็เคยพูดว่าอันนี้มีโอกาสจะเป็น
อืม
เขาเรียกว่าเอ่อ super stock นะเพราะว่าเป็นห้าง
อืม
แบบเดียวกับ ซี พี เอ็น นะแล้วก็ใหญ่ขยายตัวตัวเร็วมากแล้วก็กำไรกำลังดีดกลับมาอย่างแรงเพราะว่าหลังจากโควิดแล้ว เขาก็เริ่มชาร์จค่าค่าเช่าอะไรต่างๆกลับมาที่เดิมนะแล้วก็การเติบโตทางของห้าง พวก shopping mall ของของเวียดนามเนี่ย ผมว่ามันจะโตต่อไปอีกนานนะโตต่อไปอีกนานเพราะรายได้มันถึงละพอรายได้ถึงเนี่ยหลังจากนี้นะจังหวัดต่างๆที่เจริญขึ้นมาหน่อยก็จะเริ่มมีห้างเต็มไปหมดแล้วเขาก็เป็นผู้นำนะ ก็โดยสรุปส่วนตัวผมเนี่ย นี่ก็เป็นโอกาสแล้วแล้วก็ไปซื้อเพิ่มเติมนะนะไม่ได้กลัวว่าจะมีปัญหาอะไรแล้วก็เรื่องการเมืองก็
อืม
เราคิดว่ามันไม่ได้ซีเรียสขนาดว่า คือพรรคเพิ่งจะมีปัญหาอะไรต่างๆไม่ใช่นะเป็นแค่ภายในพรรคซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนคนเปลี่ยนอะไร แต่ก็ไม่ได้มีการต่อสู้จริง หักเหลี่ยมจริงอะไรกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะเป็นเป็นเฉพาะตัวที่บางคนอาจจะถูกปลดออกไปบางคนตั้งขึ้นมาใหม่ ซึ่งก็ไม่เห็นมีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
น่าจะพอเห็นข่าวดีนะ <laughs> อยากฟังข่าวดีบ้างนะครับว่าสิ่งที่อาจารย์นิเวศมองเห็นนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มบริษัทจดทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ยมันมันมีในมิติไหนบ้างนะครับอาจจะไม่ต้องเจาะจงไปที่ตัวก็ได้ครับ
ครับครับ คือคือผมว่าข่าวดีเนี่ยก็คือว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวนะ ฟื้นตัวแล้วแล้วก็มันจะดำเนินต่อไป นะแล้วก็เรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ ดูเหมือนกับว่าสุดท้ายก็ต้องลงนะไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายอะไรไป เอ่อ คือเรียกว่าอะไรล่ะเรียกว่าตั้งตัวได้ละ แล้วก็ เอ่อตอนเนี้ยผมคิดว่าคนเวียดนามเนี่ย กำลังฮึกเหิมมากนะก็คือว่า เข้ามาลงเล่น เรียกว่าเล่นหุ้นก่อนแล้วกันนะ
อืมอืม
ก็ยัง ก็ยังเพิ่มขึ้นแบบเป็น เป็นค่อนข้างเยอะนะ อาจจะเป็นหลักเดือนละเป็นเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ย เพิ่มขึ้นนะก็ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลยนะ ในขณะที่อย่างของไทยเนี่ยผมว่าบัญชีใหม่ๆน้อยมากอะนะของเขานี่ยังเพิ่มขึ้นหลักเป็นเดือนละเป็น ผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นหลักแสน
เป็นแสนนะครับอาจารย์
ยังเป็นหลักแสนได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคนเพิ่มขนาดนี้เนี่ยนะ ไอ้วอลุ่มที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะต้องมาจากพวกเนี้ยเพราะคนที่เขาเปิดพวกเนี้ยก็ก็เข้ามาเล่นหุ้นนะไม่ได้ไปเปิดเล่นๆหรอกใช่ไหมแล้วยิ่งเขาเห็น ราคาหุ้นมันปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆ นะบริษัทโอ้ขึ้นมา บริษัทดีๆแบงก์เบิ้งอะไร นะ ผลตอบแทนมันเร็วมาก เพราะฉะนั้นก็จริงๆก็เป็นอะไรซึ่ง แล้วก็ปีหน้าเองเนี่ยเขาก็คิดว่าตลาดหุ้นก็คงจะได้อัปเกรดเป็น อยู่ใน Index เอ็ม เอส ซี ไอ เป็นอะไร Emerging อะไร ซึ่งก็จะเป็นตัวที่ เรียกว่าแบบกระตุ้นอย่างอย่างตลาดหุ้นอย่างแรงนะ วอลุ่มเนี่ย ไม่ใช่หกหมื่นที่ตกใจนะแต่ว่า ตอนหลังๆเนี่ยประมาณสามหมื่นเนี่ยได้เห็นอยู่บ่อยๆนะ ซึ่งจริงๆตอนนี้หุ้นไทยก็ประมาณสักสี่หมื่นเองไม่ได้เยอะหรอก แต่ของไทยสี่หมื่นเนี่ยโทษทีนะ มาจากนู่นอ่ะโปรแกรม trading ต่างชาติอะไรต่างๆนะ เยอะเพราะฉะนั้นเอาเข้าจริงๆนะรายย่อยของเวียดนามตอนนี้ผมว่า เขาน่าจะคึกคักกับไทยนะพอสมควรเพราะเขาส่วนใหญ่เป็นเป็นรายย่อย ก็นี่มันก็เป็นอาการอย่างหนึ่งแหละว่าเออ รอบเนี้ยคงจะต้องได้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอ่ะมันเริ่มมากันอะไรกัน นะผม ไม่มีความตก วิตกเลยนะ ยังพยายามจะต้องไปหาหุ้นที่เราจะจะจะได้แต่มัน บังเอิญเป็นหุ้นที่มันซื้อยากไง เนี่ยอย่าง วี อาร์ อี เนี่ยก็ก่อนหน้านี้เราก็กลัวนะ กลัวว่าเอ่อ เพราะไปอิงกับกลุ่ม Big Win Group อะไรเงี้ย แล้วจะถูกไซฟอนเงินออกไปอะไรไป ตอนนี้ถ้าบอกเคลียร์ปุ๊บนี่นะ ดูแล้วมันถูกไง พี อี สิบกว่าเท่า ใช่ไหม โกรทสูงมากแล้วก็เป็นแบบ ค่อนข้างการันตีว่าเติบโต เพราะว่าคนกำลังเปลี่ยนพฤติกรรมไปนะ เดินห้างอะไรต่างๆใช่ไหมแล้วก็ตัวเลขอื่นๆเช่นพวก การลงทุนทางทางตรงอะไรต่างๆก็ตอนนี้ก็เริ่มทยอยกลับมาอย่างรวดเร็วแล้วนะ เขาก็ไม่กลัวอะไรกันแล้ว สรุปแล้วบางที มาพูดเรื่องเวียดนามตอนนี้มันก็ ก็คือมันเรื่องเก่าที่เรามองไกลมาตั้งนานแล้ว ตอนนี้มันก็แค่กลับมาสู่คอร์สของมัน
อืม
ที่จะจะเริ่มเดินทางแต่ตอนก่อนหน้านี้มันก็เจออุปสรรคนู้นอุปสรรคนี้จะรวมถึงเรื่องพันธบัตรเรื่องถึงอะไรต่างๆเรื่องคอร์รัปชันอะไรต่างๆแต่พวกนี้มันขวางไม่ได้นะเพราะประเทศเขากำลังเคลื่อนไปข้างหน้าและพวกนี้ตามความเคลื่อนเคลื่อนของประเทศทั้งนั้นนะ
อืม
ก็โดยสรุปง่ายๆแหละว่า ไม่ต้องคิดมาก <laughs> เพราะว่าราคาหุ้นมันยังไม่แพง นะราคาหุ้นยังไม่แพงแล้วก็ผมอ่ะพูดตามตรงนะเล่าให้ฟังก็ได้ว่า
อืม
ตอนเนี้ยก็ซื้อหุ้นพยายามซื้อไอ้พวกที่เนี่ยมีมามาจิ้นมี พรีเมียม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซื้อหมดอ่ะนะเพราะว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยอมเลยเพราะรู้สึกว่ามันมาเร็วตอนเนี้ยซื้อปั๊บเดียวเดี๋ยวก็ หุ้นก็ขึ้นตามมา อะไรต่างๆนะเป็นเป็นช่วง take off ครับ
อืมอืมครับในในเชิง fundamental ที่อาจารย์จริงๆอาจารย์เคยพูดมาผมว่าเป็นน่าจะเกือบสิบปีแล้วมั้งครับว่าเอ้ยเวียดนามนะมันมีโอกาสที่จะมาแล้วเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามันกำลัง
เออ ใช่ใช่
on course อยู่นะครับมันมันกำลังจะไปถูกทางอะนะฮะ
อืมอืม เออ
เอ่อมันมีในมิติไหนบ้างที่เฮ้ยมัน confirm แล้วว่าเฮ้ยใช่อ่า
ก็ผมว่าแทบทุกเรื่องอ่ะแทบทุกเรื่อง นะตัวเลขตอนนี้นะมันสอดคล้องกันหมดเช่นตัวอย่าง หรือมาเรื่อยนะบอกตอนเนี้ยนักศึกษาเวียดนามอ่ะมากที่สุดในอาเซียนเลยที่ไปเรียนต่อต่างประเทศ
อืม
มากกว่าเราเยอะเลยอ่ะคนละเรื่องเลยและที่เขาไปเรียนนี่ไปเรียนพวกวิศวกรรมพวกเทคโนโลยีพวก engineering จะมาซึ่งก็อันนี้ก็เป็นการสร้างศักยภาพของคน จะมาเขาไปเรียนต่างประเทศมากกว่าเราเยอะแล้วตอนเนี้ย จะมาแสดงว่าคนรวยของเขาทุกคนน่ะ รู้เลยว่าต้องเนี่ยประเทศกำลังพัฒนาไปก็ต้องส่งลูกไปเรียนกัน ไปเรียนอเมริกาเงี้ยก็เยอะกว่าเราเยอะแยะ นะ เพราะนั้นก็ตัวเลขอื่นๆทั้งทุกอย่างตอนนี้ที่มันมาเนี่ยมันสอดคล้อง ว่าเศรษฐกิจกำลังเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วศักยภาพกำลังเพิ่มขึ้นนะ ความสามารถของประเทศดีขึ้นแล้วก็เป็นที่ยอมรับทั่วโลกค่อนข้างเยอะ ก็ไม่เห็นว่ามีอะไรจะไปขวางมันได้นะอืม แล้วก็ที่สำคัญคือราคามันยังรับได้
อืมอืม
หุ้น super stock เวลานี้ก็ยี่สิบต้นๆยังไม่เกิดยังไม่ไกลนะ นะยังยังไปได้ รวมทุก for growth เนี่ยยังเยอะแยะไปหมด นะแล้วก็เวียดนามเนี่ยก็เป็น ประเทศที่การบริโภคเนี่ยเขาก็ตามมา เหมือนกับว่า ค่อนข้างจะตามเศรษฐกิจเผลอเร็วกว่าเศรษฐกิจใช่ไหมซึ่งมันจะต่างกับอย่างเมืองไทยอย่างไรเนี่ยใช่ไหมช่วงแรกๆเนี่ย เวลาเศรษฐกิจโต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 เนี่ย การบริโภคมันยังตามไม่ค่อยทัน มันไปโตทางด้านการลงทุนนู่นนี่อะไรต่างๆ เยอะแยะไปหมด แต่ของเวียดนามมันดูเหมือนกับคนก็เป็นนักนักช็อปนักใช้นะก็คือว่าใช้เต็มที่เพราะฉะนั้น ไอ้หุ้นที่เกี่ยวกับการบริโภค เกี่ยวกับประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นหุ้นที่มีโอกาสเป็น super stock มากกว่าหุ้นพวกส่งออกหุ้นปิโตรเคมีหุ้นพลังงานอะไรต่างๆมันก็เป็นจังหวะว่าไอ้หุ้นการบริโภคที่มีโอกาสเป็น super stock เนี่ยมัน available มันมีมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็เราเข้าไปซื้อได้แล้วก็ถือยาวได้ใช่ไหม อันนี้เป็นข้อดีที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยตอนเนี้ย ต้องซื้อเลยพวกเนี้ยนะที่มันแบบ คนใช้กันไปแล้วล้านคนแล้วก็ ขึ้นอยู่กับการบริโภคขึ้นอยู่กับรายได้ของคนทั้งประเทศอะไรเงี้ยนะแล้วหุ้นพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันเป็นบริษัทที่ เมื่อมันถึงจุดหนึ่งมันจะเป็นผู้นำมันเป็นผู้ได้เปรียบของตลาด ใช่ไหมของตลาดเยอะ แล้วมันก็จะสามารถที่จะเติบโต ไปได้ไกลเพราะมันการบริโภคมันจะเพิ่มเรื่อยๆจะคนมีเงินมากขึ้น แม้กระทั่งของ basic basic อ่ะมันก็ยังโตได้อย่าง ยกตัวอย่างเช่นนะ อย่างเหล้าอย่างเบียร์เนี่ยผมว่ามันก็ไปคือบ้านถ้าถ้ามองแบบว่ามันเต็มเติมอะไรใช่ไหมนมน้ำนมอะไรโยเกิร์ตอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าโอ้ยมันก็ไม่น่าจะโตว่าเป็น old economy อะไรเงี้ยแต่มันเป็นเรื่องของการบริโภคก็ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสทั้งนั้นแล้วพวกนี้พอคุณใหญ่คุณได้เปรียบใช่ไหมต้นทุนถูกกว่าอะไรกว่า ก็ลงพวกนี้ก็ไปได้อีกนานเพราะว่า ผู้บริโภคนี่เขา รวยไปเรื่อยๆเขาก็ใช้มากขึ้นเรื่อยๆยังใช้ไม่เต็มอิ่มพูดง่ายๆนะยังมีหลายๆอย่างที่เป็นอย่างนั้น แต่ว่าถ้าว่าอย่างสมบัติบ้านเราสมัยก่อนก็มีการเงินอย่างเดียวส่วนใหญ่แล้วก็มีอะไร property มีอ่า วัสดุก่อสร้างมีอะไรซึ่งซึ่งพวกนั้นนะจริงๆ สุดท้ายเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยไปไกลเพราะมันมันไม่มีความได้เปรียบที่ยั่งยืน นานๆจะเสียเปรียบแล้วก็แย่โดนคู่แข่งโดนอะไรต่างๆหรือคุณทำปิโตรเคมีวันหนึ่งก็ไปเจอกับ ต่างประเทศราคาปิโตรเคมีลดลงอะไรต่างๆคุณทำเหล็กเนี่ยมันก็ถึงเวลาก็ ซื้อเหล็กอะเหล็กก็มันอาจจะแย่ นะมันผมไม่คิดถึงขนาดว่าเฮ้ยบางทีรถยนต์ พวกนี้ก็จริงๆก็มันก็ไม่ได้ได้เปรียบอะไรล่ะเป็นใหญ่ขึ้นมาก็อย่างนั้นแหละนะแต่ว่าตอนนี้มันดี มันโตเร็ว จะมา แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยความได้เปรียบยั่งยืนมันมันไม่มี ก็ก็เราก็ตอนนี้เป็นช่วงเวลาได้เลือกแล้ว แต่มาแต่ว่าผมยังดูว่าตลาดเวียดนามยังไม่ค่อยรู้จักกับ concept ที่ว่า เป็น super stock เป็นแบบอะไรที่ เวลามันโตมันโตมันได้เปรียบแล้วมันก็โตขึ้นไปอีกจะมาโตยาวแล้วก็ไม่มีสุดท้ายไม่มีใครแข่งกับมันได้เพราะฉะนั้นเราก็ยังจะเห็น property หรือเหล็กหรือ ส่งออกอย่างเงี้ยส่งออกจริงๆหลายอันก็ไม่มี ก็ไม่มีไม่มีความได้เปรียบยั่งยืนหรอกใช่ไหมเพราะว่าคนส่งออกมันก็ใครก็ส่งได้ใช่ไหมวันนึงก็มีคู่แข่งมาได้อะไรได้หลายหลายหลายอย่าง ก็ช่วงจังหวะเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องเข้าไอ้หุ้นพวกที่เป็น super stock อ่าผมสรุปไปอย่างนั้น ผมว่าพอร์ตผมเนี่ยมันก็ คือพอร์ตส่วนตัวเนี่ยบางทีมันไม่เหมือนกันนะพอร์ตส่วนตัวเราเนี่ยเราจะพยายาม
อืม
balance ว่า ต้องมีแบบมีแบบ defensive มี offensive มีอะไรใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ว่าเวลาคุณไปเลือกลงเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยไปเวียดนามนี่เอาตัวไม่ไม่ต้อง
ครับ
defense ไม่ต้องมาอะไรเลยใช่ไหมเขาอยากเล่นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นก็
อืม
ก็ดูว่าเป็นเป็นเป็นไอเดียได้แต่หลายตัวก็เป็นแบบ defensive เลยเป็นพลังงานเป็นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องมีเอาไว้นะเพราะว่าเราก็ไม่ต้องการแบบ แบบ หน้าแกะกองหน้าอย่างเดียวเลยจะเอาหุ้นที่มันโตเร็วอย่างเดียวอะไรไม่ใช่นะ นะแต่ว่าเวียดนามตอนเนี้ย
อืม
ผมว่าตอนเนี้ยมันกำลังเข้าอาจจะกำลังเข้าเขต golden period อะนะแล้วก็ผมยังคิดนะยังเตือนอยู่ตลอดเวลาตัวผมเองผมก็เตือนว่าเฮ้ยต้องรีบต้องรีบ
อื้อฮือ
จองที่นั่งจองที่นั่งนะแล้วก็ผมก็ดูว่า
โอ้ อืม
ถ้าต่างชาติถ้าเป็น emerging เมื่อไหร่ต่างชาติแห่เข้ามาเนี่ย หุ้นอะไรที่เขาต้องซื้อแน่นอนเลยและซื้อเยอะแล้วเขาสนใจอะไรเงี้ย นะก็จะเป็นแนวนั้น
อื
ไปจองที่พวกนี้ไว้เนี่ย
มอือฮึ
ซึ่งก็มีโอกาสที่มันจะ
อืม
อยู่ๆก็ปรับเลยจาก พี อี สิบกว่าเท่าเป็นสามสิบเท่าอะไรต่างๆนะซึ่งตรงนั้นจะได้ส่งเด้งเลยนะ
อา
จองที่ไว้ก่อนแล้วตอนนี้ยังไม่ต้องห่วงหรอกยิ่งลงมาเราก็ไป
ครับ
เก็บ ยิ่งลงก็ยิ่งเก็บไป เพราะว่าถ้าเป็นแบบแนว growth ขึ้นมาเนี่ยมันมัน ทุกครั้งที่ลงทุนเก็บแต่แต่ซื้อไม่ทันแล้วก็หลายตัวมันซื้อไม่ได้ด้วยนะใช่ไหม
ซื้อไม่ทัน อืม
แต่อย่างที่ผมว่าเนี่ย
อืม
ถ้าคุณไปเก็บ การเงินเก็บ property แม้กระทั่งบริษัทหลักทรัพย์อะไรพวกเนี้ยซึ่งตอนนี้โตเร็วมากบางทีโตเร็วกว่าหุ้นเหล็กจะโตเร็วแม้โตเร็วคือกำไรดีมากเลย นะหุ้นผลิตโรงงานอะไรต่างๆบางทีก็โตเร็วหุ้นส่งออก หุ้นส่งออกก็โตใหญ่เลยเพราะว่าตอนนี้ส่งออกดีมากแต่บางทีส่งออกอะไรอ่ะ ส่งเฟอร์นิเจอร์ส่งหินส่งอ่าอ่าอะไรนะ
อืม
สินค้าการเกษตรพวกเนี้ยมันโตเร็วมาก แต่พวกนี้เราต้องเข้าใจว่า in the long run เนี่ยมันมี limit เยอะ เพราะมันเป็น commodity ไกลๆที่ไปมันจะต้องแข่งทั่วโลก วันหนึ่งบอกว่าเฮ้ยไม่ไม่ได้ละตอนนี้อินเดียเริ่มมาเขาถูกกว่านู่นนี่หรือว่าอะไรต่างๆใช่ไหม แล้วก็ผู้ซื้อเนี่ยมีอำนาจต่อรองเยอะ ใช่ไหมถ้าคุณไม่ลดเขาก็ไปซื้อที่อื่นละ พวกเนี้ยผมดูตัวอย่างประเทศไทยแล้วบอกว่าสมัยสมัยที่หุ้นบูมบูมอ่ะหุ้นพวกนี้หุ้น property มาแรงหุ้นไฟแนนซ์มาแรง ตอนนี้หุ้นไฟแนนซ์เวียดนามโตเร็วมากกำไรดีมาก เพราะเขาก็ยังไม่ค่อยแข่งกันมั้งผมว่าไม่เหมือนเมืองไทยพอโตเร็วปุ๊บแข่งกันใหญ่เลย นะลดคอมมิชชั่นลดนู่นลดนี่สุดท้ายไปไหนไม่รอดผ่านไปสิบยี่สิบปี หุ้นไฟแนนซ์ก็เท่าเดิมอ่ะนะ แต่หุ้นอื่นๆที่เป็น super stock อะไรมันขึ้นไปเยอะแล้วหลายเท่านะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็เน้นพวกนี้แหละ อย่าไปอย่าไปอย่าไปห่วงว่าเฮ้ย underperform เพราะเราไม่เล่นทางการเงิน ไม่เล่นหุ้นที่มันโตเร็วๆช่วงนี้ แต่เราก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะเราอยู่ยาวเราอยู่ยาวเราไม่สนหรอกเราจะเอาคนที่ไปได้ยาวในระยะ ไปได้ดีในระยะยาวต่อเนื่องสิบปีนะซึ่งก็อย่างที่ว่าเนี่ย หุ้นพวกผู้บริโภคหุ้นที่มันมี ความได้เปรียบที่ยั่งยืนที่แบบว่า เวลามันโตไม่มีใครมาแข่งกับมันเพราะถ้าเศรษฐกิจโตอุตสาหกรรมโตแต่คู่แข่งมากันเยอะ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 ใช่ไหม หรือว่าคู่แข่งก็เข้ามาแย่งตลาดเช่นไฟแนนซ์เขาก็มาลดคอมมิชชั่นสุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไรนะ